สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาพูดคุยกันนะคะในเวอร์ชั่นละครของตำนานรักผนึกสวรรค์กันดีกว่าค่ะ เรื่องของอาวี่นะคะที่เป็นภูตวารีนะคะ น้องสาวของอาอินนั่นเองนะคะ นางนั้นนะคะถูกนำไปเลี้ยงไว้ที่พระราชวังชิงฉือนะคะ เพราะว่าหยวนฉีนั้นกลับไปอยู่ที่พระราชวังชิงฉือนั่นเองค่ะ ก็กลายเป็นว่านะคะแม่นางหงซื่อนะคะ แต่หวานชอบเรียกแกว่าหงโฉค่ะ เพราะปากแกนะคะ <laughs> ปากแกโฉสุดๆเลยนะคะ เป็นคนที่ปากแจ๋วมากๆค่ะ เราจะเห็นได้ว่านะคะแม่นางหงโฉคนนี้นางไม่ค่อยแบบจะชอบอาอินของพวกเรานะคะ แล้วก็ชอบมีการพูดว่าอาอินนั้นเป็นภัยพิบัติของหยวนฉีโน่นนั่นนะคะ ในตอนที่อาอินของพวกเรายังมีชีวิตอยู่ แต่เราสังเกตไหมคะว่าความรู้สึกที่หงโฉมีให้กับอาวีนะคะ นั้นจะจะแตกต่างกันนะคะ เหมือนกับว่านางมีความรักใคร่ให้กับอาวีนั่นเองค่ะ เออเขาเลือกนักแสดงมาได้ดีนะคะ อาวีนี่มีความคล้ายๆกับน้องเจ้าลู่ซือเลย ในเรื่องของความแก้มป่องนะคะ เหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆนะคะ ก็ในละครนะคะ เสริมบทของอาวีเข้ามาให้เหมือนกับเป็นตัวแทนของภูตวารีนะคะ ว่าไม่ใช่อาอินที่เป็นตัวสุดท้ายนะคะ แต่ว่าเป็นอาวีซึ่งเป็นน้องสาว ซึ่งอาอินนั้นก็รักมากๆค่ะ ซึ่งสำหรับภูตวารีนั้นนะคะ เผ่าของพวกเขานั้นถูกกวาดล้างไปนะคะ แบบสูญพันธุ์น่ะในช่วงสงครามระหว่างเทพเจ้ากับปีศาจนะคะ เมื่อหลายหมื่นปีก่อนที่ผ่านไปแล้วค่ะ ส่วนนะคะภูตวารีเนี่ยอยู่ในทีมของกองทัพของฝ่ายเทพเจ้านะคะ ทีนี้สัตว์ควบแน่นนะคะเอ่อเนี่ยที่เรียกว่าสัตว์ควบแน่นในน้ำหรือว่าภูตวารีนะคะ สามารถที่จะใช้พลังจิตวิญญาณของพวกเขาเนี่ยช่วยชีวิตแล้วก็รักษาผู้บาดเจ็บได้ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ผีคนมนุษย์เทพอะไรได้หมดเลยนะคะ อย่างนั้นแล้วนะคะก็เลยมักจะตกเป็นเป้าหมายนะคะของผู้คนทั้งคนดีแล้วก็คนร้ายนะคะ ก็คือจะจับตัวเอาไปไว้เพื่อจะเอาไปให้รักษาอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าไปเจอคนที่เจตนาไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะ ก็แย่แน่ๆค่ะ ส่วนในเวอร์ชั่นละครที่ในเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์นั้นนะคะ ไอ้คนที่ไม่ดีก็อย่างเช่นตัวละครเฟิงหมิง แล้วก็ตัวละครหัวซูนะคะ ก็ทั้งคู่เนี่ยค่ะมีความคิดนะคะ เคยมีความคิดที่จะจะต้องจัดการนะคะ ภูตวารีให้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่างยายหัวซูนี่ใส่ร้ายสุดๆว่าภูตวารีนั้นเป็นสัตว์ร้าย เป็นสัตว์ประหลาดร้ายๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ผู้ที่ไม่มีคุณธรรมก็ต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุดนะคะ อย่างไรอย่างไรเนี่ย คือไม่ต้องไปทำอะไรเหล่าบรรดาของเผ่าพันธุ์ภูตวารีหรอก เพราะถ้าเราเข้าใจนะคะ อย่างหัวซูกับเฟิงหมิงเนี่ยก็คือก็รู้แล้วอะว่าภูตวารีนั้นอายุไขน่ะโคตรจะสั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็มันก็ยากอยู่แล้วที่พวกนี้จะมีชีวิตอยู่ ไม่ต้องไปสร้างความลำบากเพิ่มเติม ไม่ต้องไปใส่ร้ายอะไรให้กับภูตวารีแล้วนะคะ แต่ว่า ไอ้คนที่มันคิดชั่วๆมันก็จะยังเป็นคนชั่วอยู่นะคะ ดังนั้นก็เลยเนี่ยแหละมา เป็นศัตรูกับทางพูดวารีนะคะเพราะว่าความไม่ชอบนั่นเองค่ะทางด้านของหงโฉนะคะก็ที่ผ่านมาเราจะเห็นแล้วว่าตอนอาอินมีชีวิตอยู่เนี่ยสายตาที่นางมองอาอินนั้นเรียกได้ว่าเป็นสายตาเย็นชาบวกกับดุดันแล้วก็มักจะใช้คำว่าอะไรดีโจมตีเออ <laughs> โจมตีอาอินของพวกเรานะคะโดยเฉพาะทางคำพูดนะคะสมชื่อโชโฉนะคะหงโฉนะคะซึ่งไม่มีความเหมือนกับดูแล้วไม่มีความสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นความตายของอาอินอะไรแบบนี้เพราะว่ามีความรู้สึกว่าอาอินซึ่งเป็นภูตวารีนั้นมีความต่ำต้อยคดโคนะคะแบบเทียบว่าเป็นผู้ที่ต่ำต้อยนั่นเองค่ะแต่ทีนี้ค่ะพอเรามาดูกรณีของอาวี่กันบ้างนะคะการแสดงออกของหงโฉนั้นนะคะเปลี่ยนไปจริงๆค่ะเรามาดูประเด็นกันนะคะประเด็นที่หนึ่งเนี่ยอาวี่นั้นก็เป็นน้องสาวของอาอินนะคะจุดนี้หงโฉก็รู้อยู่แล้วค่ะนี้เอ่อทางด้านหยวนฉี่ของพวกเราก็ใจดีมากๆเลยนะคะคือรักอาอินสุดๆเพราะฉะนั้นก็รักอาอี้ด้วยมากๆค่ะแต่ว่ารักรักในลักษณะที่เป็นพี่ชายน้องสาวนะคะแล้วก็ในจุดหนึ่งเนี่ยถ้าพวกเราดูจากในละครก็เหมือนกับว่าหยวนฉี่นั้นดีต่ออาอี้มากๆก็เพราะว่าเขานั้นรู้สึกผิดต่ออาอินที่มันอยู่ในใจของเขานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยต้องดูแลอาอี้ให้ดีที่สุดนะคะเป็นดั่งน้องสาวแท้ๆของเขาค่ะการดำรงอยู่การมีชีวิตอยู่ของอาอี้นั้นเป็นการปลอบโยนจิตใจของหยวนฉี่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งแน่นอนว่าณจุดนี้นะคะยายหงโฉนี่ก็ก็รู้เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นนางก็เลยไม่พูดเยอะนะคะ <laughs> แล้วถามว่ายายเนี่ยยายหงโฉเนี่ยรู้ไหมนะคะว่าหยวนฉี่นั้นอยากจะแต่งงานกับอาอินมากๆนางต้องรู้อยู่แล้วแหละแหมนางก็เป็นผู้ที่ดูแลพระราชวังชิงฉืออยู่เนาะแต่ในสายตาของนางนี่ก็คือหยวนฉี่นั้นมีฐานะเป็นถึงนะคะเป็นถึงสัจเทพแล้วก็เป็นบุตรชายเนี่ยของท่านเทพประมุขด้วยอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วผู้หญิงที่ควรคู่กับเขาเนี่ยจะต้องเป็นผู้หญิงที่อยู่ที่จุดสูงสุดนะคะจุดสูงสุดของสามอาณาจักรค่ะไม่ใช่อาอินนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอาอินไม่ได้อยู่ในมาตรฐานนี้ในสายตาของหงโฉนะคะ <laughs> อ่ะว่ากันไปอ่ะมาที่ประเด็นที่สองนะคะก็คือการที่ในในละครมีการพูดกันถึงเรื่องว่าอาอินนั้นเป็นหายนะของหยวนฉี่นะคะซึ่งณจุดนี้ก็สงสารอาอินของพวกเราแหมความเป็นสัจเทพไม่ต้องมีอาอินเป็นหายนะหรอกเขามีหุนตุนมาตั้งแต่เกิดเขาต้องเป็นผู้ที่รับภัยพิบัติเพราะว่าเขาเป็นว่าที่เทพประมุขนั่นเองนะคะแต่ว่าณจุดนี้ก็อืมอ่ะตามละครไปนะคะก็มามีการใส่ร้ายอาอินของพวกเราในเวอร์ชั่นละครว่าเป็นหายนะของหยวนฉี่ค่ะเพื่อนๆดังนั้นนะคะเรื่องราวมันก็เลยเกิดขึ้นมาแบบนี้แหละก็เลยทำให้เกิดอคติกับยายหงโฉนี่แหละนะคะเพราะว่ายายหงโฉต้องการที่อยากจะให้หยวนฉี่นั้นนะคะเติบโตแล้วก็อยู่ที่สามอาณาจักรเนี่ยด้วยความปลอดภัยค่ะเพราะนางก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะแล้วก็ เออเหมือนกับว่าทำคือนางได้รับความไว้วางใจนะคะจากจากอีเหออีเหอก็คือซางกู่อะไรแบบเนี้ยก็อย่างที่บอกเนาะในละครไม่มีแบบผู้หญิงที่ชื่อหงโฉนะคะเป็นผู้ชายนะคะแล้วก็เป็นท่านกู่จิ้นนะคะซึ่งเป็นศิษย์เอกนะคะของซางกู่นั่นแหละค่ะท่านไม่ได้ตายนะเพื่อนๆแหมศิษย์เอกศิษย์เดียวนะคะของซางกู่นะคะซางกู่เนี่ยเป็นคนที่มีความลำเอียงสุดๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีทางที่จะให้ลูกศิษย์ของของเขาตายนะคะเพราะว่าดวงจิตวิญญาณล่องลอยวิญญาณของท่านกู่จิ้นเนี่ยถูกนำขึ้นไปที่ดินแดนเทพเจ้านะคะแล้วก็อยู่ในเจดีย์เนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมานะคะ แล้วทีนี้ด้วยความรักอาจารย์นะคะท่านกู่จิ้นนะคะมังกรดินนะคะก็เลยบอกเออทำไมชื่อเหมือน <laughs> เอ้ยชื่อเหมือนหยวนฉี่ของพวกเราในเรื่องนี้เลยอ่ะเอองงมากนะคะคือในละครเนี่ยพระเอกของพวกเราชื่อว่าคูชิงเนาะส่วนทางด้านของกู่จิ้นจะเป็นชื่อมังกรดินซึ่งเป็นศิษย์นะคะเป็นศิษย์ศิษย์เอกศิษย์เดียวศิษย์คนเดียวของท่านซางกู่นะคะ ก็นั่นแหละก็พอที่พอได้ร่างกลับมาแล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่าเออหยวนฉี่นะคะผู้เป็นลูกลูกชายของอาจารย์นะคะสุดที่รักของเขาเนี่ยลงมาอยู่ที่สามอาณาจักรล่างเขาก็เลยกลับมาที่พระราชวังชิงฉือเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยในตอนที่ซางกู่นะคะอยู่ในรูปแบบของโฮฉือนะคะในร่างนั้นนะแล้วต้องลงมาอยู่ที่สามอาณาจักรล่างก็เป็นกูจิ้นนะคะศิษย์เอกนั่นแหละก็ลงมาดูแลแล้วก็บอกว่าบอกต่อใต้ล่าว่าตัวเองเป็นพ่อของโฮฉืออีกทีหนึ่งนะคะความจงรักภักดีนะคะต่อเทพประมุขต่ออาจารย์ของเขานี้ก็มากล้นเหลือเกินแล้วก็ตามมาดูแลลูกชายให้ด้วยเนาะแต่ในเวอร์ชันละครก็เปลี่ยนนะคะเป็นอะไรเนี่ยหงหงโฉคนนี้ <laughs> หงโฉคนนี้มานะคะอ่ะไม่เป็นไรว่ากันไปค่ะอ่ะทีนี้นะคะหลังจากที่นะคะหยวนฉี่ของพวกเรานั้นก็ยืนหยัดมาได้เนาะแต่ก็อาอินก็เสียเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็เลยเหมือนกับว่าไปปลดล็อกให้กับให้กับหงโฉในจุดหนึ่งก็คือคำว่าหายนะนะคะคืออาอินเป็นหายนะนั้นแล้วอาอินหายไปแล้วนั่นเองค่ะจากจากในสามอาณาจักรล่างนี้คือหายไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนางก็เลยมีความรู้สึกนะคะผ่อนคลายขึ้นมาเพราะว่าชะตากรรมของหยวนฉี่ก็น่าจะรอดแล้วอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วนางก็เห็นเนาะเพราะว่าหยวนฉี่ของพวกเรานั้นก็อยู่ที่พระราชวังชิงฉือมาโดยตลอดนะคะทีนี้พลังอ่ะด้วยความที่ตุยไปแล้วเก้าดวงจิตก็อย่าง <laughs> อย่างที่หวานเปรียบเทียบไปเนาะถ้าเกิดว่าสัจเทพหยวนฉี่มีอยู่สิบดวงจิตเนี่ยใช้เก้าดวงจิตไปเรียบร้อยแล้วสำหรับบ่มเพาะต้าเจ๋อซานนะคะแล้วก็รอเวลาอีกพันปีที่พวกเขาจะกลับมาทั้งหมดนะคะนี้เหลืออีกหนึ่งดวงจิตนี้ก็มาผนึกกับพลังหุ่นตุนของ ของในละครคือเป็นพลังของแม่พลังของอีเหอนะคะก็กลายมาเป็นร่างให้พวกเราเห็นของท่านหยวนฉีนะคะซึ่งนางเองเนี่ยหงโฉก็รู้อะรู้อยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคือเหมือนกับว่านางก็แค่แค่ปลอบใจตัวเองอะเนาะดูไปก็เหมือนประมาณว่าปลอบใจตัวเองว่าโอเคหายนะของของท่านหยวนฉีหายไปแล้ว แต่จริงๆแล้วท่านหยวนฉีก็แย่ๆอยู่แล้วเนาะก็เห็นอยู่เพราะว่าก็อยู่ที่ชิงฉือเหมือนกันนะคะมาที่ประเด็นที่สามนะคะประเด็นนี้สำคัญค่ะว่าทำไมหงโฉถึงรักอาวี่นะคะนั่นก็คืออาวี่นั้นเติบโตขึ้นมาในพระราชวังชิงฉือค่ะในท้ายที่สุดแล้วนะคะก็เป็นนางนั่นแหละที่เป็นผู้ดูแลอาวี่ให้เติบโตขึ้นมานะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหยวนฉีก็ไม่ได้ว่างเออ หยวนฉีก็มัวไปตามหาอาอินอยู่นะคะร่องรอยของอาอินก็ไปโน่นไปนี่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ยายหงโฉที่อยู่ในพระราชวังชิงฉือก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบดูแลอาวี่นั่นเองนะคะก็ต้องรักเหมือนลูกแหละก็ต้องดูแลมาตั้งแต่แบบเล็กๆนะคะตั้งแต่อ้อนแต่เอาแบบตั้งแต่อ้อนแต่ออกออกมาจากไข่อะไรแบบนี้นะคะประโยคนี้ไม่เกินจริงหรอกค่ะเพราะว่าหยวนฉีนั้นนะคะเขามีความรักให้กับอาวี่เหมือนแบบพี่ชายน้องสาวก็จริงแต่ว่าเขาไม่ได้ประจำอยู่ที่พระราชวังชิงฉืออยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่อยู่ตลอดเวลาก็คือยายหงโฉนี่แหละค่ะยายหงโฉนั้นจะไม่สนใจนะคะเด็กที่ตัวเองเลี้ยงมากับมือตั้งแต่ตั้งแต่เล็กๆได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรู้สึกที่มีให้กับอาวี่นี่ก็ต้องมีความผูกพันมากๆนะคะนางเฝ้าดูอาวี่เติบโตขึ้นมาค่ะดังนั้นต่อมาเมื่อนางพบว่าอาวี่นั้นหายไปนะคะยายคนนี้ค่ะหงโฉก็เลยมีความกังวลใจสุดๆนะคะที่จะต้องออกตามหาอาวี่ค่ะเพราะว่าอ่ะเน้นอีกทีเพราะว่าอาวี่นั้นก็เป็นเด็กที่นางนั้นเห็นนะคะการเจริญเติบโตแล้วก็เลี้ยงมากับมือนั่นเองแล้วนางจะไม่ชอบได้อย่างไรล่ะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเราก็จะได้รู้ถึงความลำเอียงนะคะอคติค่ะอคติของยายหงโฉนี่นะคะในนิยายไม่มีนะคะในนิยายไม่มีอะไรแบบนี้นะคะทัศนคติของคนของพระราชวังชิงฉือนั้นน่ะโคตรจะดีเลยนะคะมีแต่เชียร์ค่ะเชียร์ให้พระเอกนั้นนะคะลงเอยให้ได้กับทางเฟิงอินนะคะคือคือให้พระเอกน่ะแบบปรับความเข้าใจให้ได้นะคะกับอาอินเนี่ยแหละ <laughs> ไม่มีการมาขัดขวางนะคะใช้วิธีอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่มีการพูดจาอะไรที่เป็นการไม่เกรงใจต่อหน้าสัจเทพนะคะหยวนฉีของพวกเราไม่มีค่ะมีความเคารพนับถือโคตรๆเลยนะคะอ่าแล้วค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปกันนะสวัสดีค่ะ